พระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่ 19 อาหับทรงเล่าทุกสิ่งที่เอลียาทำให้พระนางเยเซเบลฟัง และเล่าถึงการที่เอลียาประหารผู้ทำนายของพระบาอัลทั้งหมดด้วยดาบ ดังนั้นเยเซเบลจึงส่งคนมาแจ้งเอลียาว่า ขอให้พระทั้งหลายจัดการกับเราอย่างสาหัส หากภายในพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้ เรายังไม่ปลิดชีวิตเจ้าเหมือนที่เจ้าทำกับคนของเรา เอลียากลัว จึงหนีเอาชีวิตรอด เขาไปยังเบเออร์เชบาในยูดาห์และทิ้งคนรับใช้ของเขาไว้ที่นั่น ส่วนเขาเองเดินทางเข้าไปในถิ่นกันดารแต่ลำพัง รอนแรมตลอดวัน แล้วเขาพบต้นซากต้นหนึ่ง จึงนั่งลงใต้ต้นซากนั้นและอธิษฐานให้ตัวเองตายเสีย เขากล่าวว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ทนมามากพอแล้ว ขอทรงเอาชีวิตของข้าพระองค์ไปเถิด ข้าพระองค์ก็ไม่ดีไปกว่าบรรพบุรุษของข้าพระองค์ แล้วเขาก็นอนลงใต้ต้นซากและหลับไป ทันใดนั้นมีทูตสวรรค์องค์หนึ่งมาแตะต้องตัวเขาและบอกว่า จงลุกขึ้นและรับประทานอาหาร เอลียามองไปรอบๆและเห็นว่ามีขนมปังผิงอยู่บนก้อนหินร้อนๆ และมีน้ำเหยือกหนึ่งอยู่ข้างศีรษะ เขาจึงรับประทานขนมปัง ดื่มน้ำแล้วล้มตัวลงนอนอีก ทูตขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาอีกครั้งหนึ่ง แตะต้องตัวเขาและบอกว่า จงลุกขึ้นและรับประทานอาหาร เพราะการเดินทางครั้งนี้เกินกำลังของท่าน เอลียาจึงลุกขึ้นรับประทานและดื่ม ทำให้เขามีกำลังวังชา พอที่จะเดินทางเป็นเวลา40 วัน 40 คืน จนมาถึงโฮเรบ ภูเขาของพระเจ้า เขาเข้าไปพักแรมค้างคืนในถ้ำแห่งหนึ่งที่นั่น แล้วพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงเขาว่า เอลียาเอ๋ย เจ้าทำอะไรอยู่ที่นี่ เอลียาทูลตอบว่า ข้าพระองค์กระตือรือร้นทุ่มเททำงานเพื่อพระยาเวห์พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ ชนอิสราเอลได้ละทิ้งพันธสัญญาของพระองค์ หรือแท่นบูชาของพระองค์ สังหารผู้เผยพระวจนะของพระองค์ด้วยคมดาบ เหลือข้าพระองค์เพียงคนเดียว และบัดนี้พวกเขากำลังพยายามฆ่าข้าพระองค์อีกด้วย พระองค์ตรัสว่า จงออกไปยืนต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าบนภูเขา เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้ากำลังจะเสด็จผ่าน แล้วมีลมพายุกล้าพัดปะทะภูเขาอย่างรุนแรง ทำให้หินแตกเป็นเสี่ยงๆต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ประทับในลมนั้น หลังพายุก็เกิดแผ่นดินไหว แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ประทับในแผ่นดินไหวนั้น และภายหลังแผ่นดินไหวก็เกิดไฟลุก แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ประทับในไฟนั้น หลังจากไฟมีเสียงกระซิบอันอ่อนโยน เมื่อเอลียาได้ยิน เขาก็ยกเสื้อคลุมขึ้นปิดหน้าและออกไปยืนอยู่ตรงปากถ้ำมีเสียงหนึ่งกล่าวกับเขาว่า เอลียาเอ๋ยเจ้ามาทำอะไรอยู่ที่นี่ เขาทูลตอบว่า ข้าพระองค์กระตือรือร้นทุ่มเททำงานเพื่อพระยาเวห์พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ ชนอิสราเอลได้ละทิ้งพันธสัญญาของพระองค์ หรือแท่นบูชาของพระองค์ สังหารผู้เผยพระวจนะของพระองค์ด้วยคมดาบ เหลือข้าพระองค์เพียงคนเดียว และบัดนี้ พวกเขากำลังพยายามฆ่าข้าพระองค์อีกด้วย องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับเขาว่า จงกลับไปตามทางที่เจ้ามา แล้วไปยังถิ่นกันดารแห่งดามัสกัส เมื่อเจ้าไปถึงที่นั่น จงเจิมตั้งฮาซาเอลให้เป็นกษัตริย์แห่งอารัม ทั้งเจิมตั้งเยฮูบุตรนิมชีให้เป็นกษัตริย์แห่งอิสราเอล แล้วเจิมตั้งเอลิชาบุตรชาฟัตจากอาเบลเมโฮลา ให้เป็นผู้เผยพระวจนะสืบต่อจากเจ้า ผู้ใดหนีรอดจากคมดาบของฮาซาเอล จะถูกเยฮูฆ่า และผู้ใดหนีรอดจากคมดาบของเยฮูจะถูกเอลิชาฆ่า แต่เราจะเก็บรักษาคน 7,000 คน ที่ไม่ได้คุกเข่ากราบไหว้หรือจูบพระบาอัลไว้ในอิสราเอล เอลียา จึงไปจากที่นั่น พบเอลิชาบุตรชาฟัตกำลังไถนา โดยมีวัวเทียมไถ12 คู่ เขาอยู่ที่ปลายแถวกับวัวคู่ที่12เอลียาจึงตรงเข้าไปหา และเหวี่ยงเสื้อคลุมห่มให้เอลิชา เอลิชาปล่อยวัวไว้ตรงนั้น และวิ่งตามเอลียาแล้วกล่าวว่า ขอให้ข้าพเจ้าไปจูบลาบิดามารดาก่อน แล้วจะติดตามท่านไป เอลียาตอบว่าไปเถิด แต่อย่าลืมว่าเราได้ทำอะไรแก่เจ้า เอลิชา จึงกลับไปฆ่าวัวเอาเนื้อมาทำอาหาร ใช้คันไถทำเป็นฟืน และแจกจ่ายเนื้อให้คนทั้งหลายรับประทานกัน จากนั้นเอลิชา ก็ติดตามเอลียาไปในฐานะผู้ช่วยของเขา